กลับมากันใน Arm Wrestle Simulator อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มที่เกมมันจะอัปเดตแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของการอัปเดตนะครับ มันมีแค่ภาพหน้าปกที่เขียนว่า update soon แต่ก็ยังไม่ได้อัปเดตมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็เข้ามาพักนึงก็ได้ <laughs> ประมาณนี้แล้วแหละ แล้วก็มี New Quest นะครับ ก็คือ train grid นะครับ ทั้งหมด 12,000 ครั้ง แล้วตอนนี้พลังเราก็เท่าไหร่แล้วล่ะ 20 เท่าไหร่เนี่ย 27.8 quadrillion นะครับ ก็น่าจะสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ได้แล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ นานขนาดไหน แล้วก็อาจจะยังสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเรารออัปเดตก่อนแล้วกันนะครับ งั้นก่อนที่เราจะ <laughs> ให้มันอัปเดตเสร็จนะครับอ้าว Daily Quest โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าผมได้ตัวอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ต่ออันนี้ผมได้เจ้า Neo Titan นะครับ ได้มาจากไหนผม <laughs> จำไม่ได้ แต่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะตรงนี้นะ นี่ Neo เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหม อันนี้ Huge Lava Titan พลัง 100,000 ไม่ใช่แน่นอน คือน่าจะตัวผมไม่มั่นใจว่าได้มาจากไหนนะ แต่ว่า ก็ได้พลังทั้งหมด 7,800 ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ อันนี้ก็เป็น Big Big นะครับ เอ๊ะ Huge นี่ เป็น Huge Diamond Cat แล้วนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Big Huge Quest Dragon นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ซึ่งก็ผมเอาอันนี้มาก่อนละกัน ก็ผมก็มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาอีกนะ ก็ไอตัวนี้ Neonix นะครับ ผมจะไม่ได้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนนะครับ เพราะผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานแบบ <laughs> นานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ไปเปิดสุ่มมาได้ 6,000 กว่าเฮ้ย600 กว่านะครับ จากไข่สักใบหนึ่งในนี้เนี่ยแหละ สักใบหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใบไหนนะครับ แล้วก็ผมก็ได้นี่ตัวนี้มาด้วย Steampunk Flamingo น่าจะได้มาจาก อันนี้เอ้ย daily นะครับ ใช่ นี่ตรงนี้ไข่สองใบนี้สักใบหนึ่งนี่แหละ อีกตัวนึงที่เป็นไททันก็อาจจะได้จากสักอันหนึ่งในนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ฉะนั้นตอนที่เราสุ่มไข่เนี่ย เราควรที่จะ เก็บเจ้าตัว Neo Wyvern ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเพิ่มโชค แล้วก็ Neo Cyclops ด้วยนะครับ มันจะได้เพิ่มโชคด้วย แล้วก็ตอนที่เรา train อะไรพวกนี้ก็เอาตัวที่ดีที่สุดพันนั่นแหละ ส่วนตอนที่เราแข่งเนี่ยเราเอาตัวนี้ก็ได้ Neonix นะครับ เป็น Winner 2 นะครับ อันนี้เป็น Winner 5โอ้โหเยอะมากเลยนะ Winner 5 เนี่ย แล้วก็จะมีตัวไหนอีกนะ เจ้า Lava Tiger ครับ Winner 1นะครับ โอเค แต่ Lava Tiger เรามีเยอะมาก แล้วก็Lava Dragon ด้วยนะครับ เป็น Best Friend 5 นะ อันนี้ Best Friend 4 นะครับ ส่วนอันนี้ Best Friend 5 ฉะนั้นเราต้องเอา Best Friend เราต้องใช้ Best Friend นะครับ โอเค ตัวนี้เท่าไหร่หมื่นเอ้ย เดี๋ยวนะ Best Friend มันน่าจะช่วยอย่างอื่นแน่เลย เดี๋ยวผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน แล้วควร unequip ก่อน แล้วควรใช้ตัวนี้ผมว่าดีกว่า น่าจะดีกว่าเยอะเลย โอ้โห เป็น best friend จริงๆครับ จาก 50 billion ขึ้นเป็น 70 billion เลยแต่ละครั้งเนี่ย ตอนที่เราใช้เราต้องใช้อันนี้ครับ ส่วนตอนเราแข่งเนี่ย อันนี้ไม่น่าจำเป็นแล้วแหละ น่าจะใช้เจ้า Neo Titan แล้วก็อีกตัว ตัวนี้ แล้วก็ โอ้ มีอีกตัวหนึ่งด้วย นี่ unequip อันนี้ unequip เหลือ 70 billion แต่ว่าพอเราใช้ไอตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง นี่เท่าไหร่ 90 โอ้โห 90 billion 90 billion ครับทุกคน อ่ะ นี่เราต้องจำไว้ก่อนว่าอันนี้คือเซตที่เราจะเอาไว้ train นะครับ โอ้โห เพิ่มทีนึงก็คือเป็น100 billion เลย เยอะมากครับ เกือบ100 billion แน่โอเค แล้วก็ตอนที่เราแข่งเราค่อยใช้ไอตัวพวกนี้ละกันที่มันเป็นแบบ best winner นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้จะอัปเดตเมื่อไหร่นะเนี่ย ผมตอนนั้นที่ผมเพิ่งถ่ายคือ3 ทุ่มใช่ไหม ตอนนี้4 ทุ่มแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของการอัปเดตนะครับ มันยังเขียนแค่ว่า update soon อยู่ ซึ่งก็ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่น่าอัปเดต3 ทุ่มแล้วนะครับ เขาน่าจะปรับไปเป็นอัปเดต4 ทุ่มแทนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> คือ มันก็ยังไม่อัปเดตนะครับ งั้นก็ระหว่างรอนี้คือ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับ ก็ตรงเพชรนี่นะครับ คือตอนนี้ผมได้นี้มา10อะไรไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือตรง shop นะครับ shop ของ Greek World เนี่ย คือผมใช้ ticket ไปหมดเลยนะครับ ใช้ไปเท่าไหร่นะ น่าจะ 250 ticket มั้งนะ น่าจะใช้ประมาณ 250 ticket นะครับ เพื่อซื้อ เจ้า Rare Cox นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ ช่วยอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่า Rare Cox ก็หายากมาก ไม่รู้อีเวนต์นี้จะหมดเมื่อไหร่ด้วยนะครับ เราก็ยังไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราลองใช้เจ้า Cure Machine ดูแล้วกันนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนมาก คือมันได้ตัว enchant ที่เป็นมัน เอ๊ะไม่ใช่ตัว เป็นตัว mutant ที่มันไม่ดีนะครับ มันเป็นแบบ คือ มันได้ตัวที่มันแบบ มันเป็น glow อะคือผมไม่อยากได้ glow นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราใช้เจ้าตัวไหนนะ ลองตัวนี้ก่อน อ่ะ เรา mutate ดูแล้วกันนะครับ ขอได้ของดีๆเธอแม่ glowy <gasps> rainbow yes yes เอา rainbow ไว้นี่แหละ ไม่ต้องเอา ghost หรอก ไม่ต้องเอาถึงขั้น ghost หรอก ไม่ต้องการ ghost แล้ว เอาแค่ rainbow ก็คือดีแล้วครับ อันนี้คงเป็น glow อีกแน่เลย อย่าบอกแล้ว ghost ก็ยังเป็น rainbow อยู่ดี ก็ยังเป็น rainbow โอ้ นี่ไง rainbow แล้ว200,000ครับ โอ้โห อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นโอ้1 ล้าน 100,000ไม่ใช่1 ล้าน <laughs> โธ่อ้าวแล้วเรา มีอยู่แค่2ตัวไม่เป็นไรเราแค่ equip ตัวนี้แล้วก็ equip ตัวนี้เข้าไป เพียงเท่านี้เราก็จะได้พลังมากขึ้นแล้วครับ <laughs> มากขึ้นจริงอันนี้อะไร Hash Medusa Pet หรอโอ้โหอันนี้ยากนะครับอยู่ใน Geek World แต่ก็ยากอะ ดูจากได้200 ticket ได้5 Diamond Key แล้วก็15 Rare Cox นะครับงั้นก็ผมว่านะเดี๋ยวเราลองสู้กับเจ้า Enforcer เลยดีกว่าผมเปิด auto click ไว้เลย <laughs> ระหว่างรอมันอัปเดตนะครับโอ้พลังเราก็มากกว่ามันนิดเดียวอะประมาณ6 quadrillion เอ้ยแต่ได้ เดี๋ยว เราลืม เราแพ้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแพ้ไปเลยแพ้ไปเลยเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด <laughs> ใช่เราต้องเอา ตัวของ winner ใช่ไหมอ่ะเรา unequip all ไปก่อนเอาเจ้าตัวที่มันเป็น winner มาทั้งหมดนะครับมาอีกสักรอบ auto click เปิดมา โอเค ดูซิว่าตอนนั้นได้กี่ win ก็ไม่รู้นะครับตอนนี้จะได้เท่าไหร่ อู้ คูณ2เลยป่ะน่ะเหมือนจะคูณ2เลยนะครับคล้ายๆนะคล้ายๆกับว่าจะคูณ2ไปเลยจากตอนนั้น3ล้านกว่าใช่ไหมตอนนี้6ล้านกว่าครับเอ๊ะ6 trillion ดิไม่ใช่6ล้าน <laughs> 6 trillion <laughs> ตอนนั้น3 trillion อันนี้6 trillion ครับโอเค อ่ะอีกสักครั้งหนึ่งดูอ่ะปิดไป มาทีนี้เรามาซื้อเจ้า Diamond Cat ดูแล้วกันเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้Emerald Cat ก็มีเราซื้อ Emerald Cat ก่อนดีกว่าลุ้นเจ้าไม่ใช่ เราต้องใช้ Emerald Cat อ่ะซื้อมา500 billion ครับ ทีนี้ก็ลองใช้ดูนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ของดีเท่าสักเท่าไหร่แต่โอ้450ถือว่าค่อนข้างดีแต่ก็ไม่ได้ดีมาก งั้นเราลองใช้เจ้า Diamond Cat แล้วกันนะครับอ่ะซื้อมาอันนึงก่อนอ่ะฮะเหลือ59ไม่เป็นไรใช้มา ขอร้องขออันดีๆ <gasps> อบ นึกว่าจะได้ 620% แล้วโถ <laughs> อีกอันนึงดีไหม เอามาอีกสักอันนึงเอาให้หมดไปเลยครับ ขอของดีๆโอ้ โอเคโอเคยังได้แบบ mythic โอ๊ตนึกว่าจะได้ของดีซะแล้วแบบ900อ่ะมาเราอันนี้เลยใช้อันนี้เนี่ยแหละ 620% ครับอันนี้ไม่รู้ช่วยเรื่องอะไรนะ ไม่รู้ว่ามันช่วยแบบตอนที่เรากำลัง train หรือว่าช่วยตอนที่เราสู้นะครับแต่น่าจะช่วยตอน train นี่แหละเหมือนว่ามันจะไม่ยอมอัปเดตนะครับก็แสดงว่าสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้อัปเดตนะครับก็โอ้โหสาเสียเวลาแบบ รอมาตั้งชั่วโมงนึงไม่ได้เลย เดี๋ยวเราเหลืออันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้โอ้90ไม่ควรเปิด เราจะเก็บไว้เยอะๆแล้วก็ไปแลกเหมือนแบบนั้นนะครับถ้าแลกไปเยอะๆก็อาจจะได้เนี่ยแหละมาไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> เอาลองสักหน่อย เราลองอัน300 trillion เลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราก็แค่ สู้แล้วก็น่าจะได้คืนแหละ <laughs> โอ้อันต่อไป600 trillion 12 quadrillion 240 quadrillion อ่ะมาขอตัวที่บัตรโชคดี และเราได้ โอ้อัลฟาตัวไหน 35% ก็โอเคแหละ อัลฟาคือตัวไหนตัวนี้ มันน่าจะ Legendary นะครับ ชื่ออัลฟาโอเค ขอดู อ๋อ ตัวนี้ 852 โอเค ก็ถือว่าดี แต่ก็เสีย win ไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องสู้ เจ้าตัวบั๊กมัน ผมอ่านว่าบั๊กไปแล้วกัน <laughs> โอเค พลังมัน 200 quadrillion ครับ อ่ะ เราลองสู้ดูก็ได้ โอ้โห100 แบบ100กว่า quadrillion เปิด auto click แล้วนะ แต่ก็สู้อะไรไม่ได้เลย ไร้ประโยชน์มากสู้วันนี้ เราต้อง train เพิ่มครับ โอ้ เรายังไม่ได้ rebirth เลยนี่ ใช่ มา เดี๋ยว ขอฟาร์ม win ก่อน ขอเอา win สักพักหนึ่งก่อน ผมจำได้ว่าเราเคยบอกไว้ว่าเราจะ rebirth แต่เราลืม มา เปิด auto clicker ไปด้วย ทีนี้น่าจะสู้ได้ง่ายขึ้นครับ อ่ะ โอเค ฟาร์มมา 152.4 trillion นะครับ โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้เวลา rebirth แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ <laughs> สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด เราจะต้องหายไป โอ้โห เราไม่ได้ rebirth มานานมากแล้วครับ จาก 6 ล้าน จากที่เหลือ 6 ล้าน เราไม่ได้ rebirth มาแล้ว <sighs> เอาละกัน ไป rebirth rebirth เข้าไป ตรงนี้ rebirth เข้าไปอีก ตรงไหนที่แบบ rebirth เข้าไป rebirth เยอะมาก <laughs> ตอนนี้ rebirth เยอะมากครับ 360 billion 360 million เองนะ อันนี้แค่หลัก million เองนะ อ่ะ อันนี้หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่ง billion นะครับ ใช้1 billion อ่ะ โอเค ไป ได้อีก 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 <laughs> ได้อีกเยอะๆเลย ได้อีกครับ 21 billion 30 billion อ่ะ ไป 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 100 billion แล้วตอนนี้ อ่ะฮะ โอเค อ่ะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว อ่ะ เอาไปอีก ได้อีกไหม อีกสักอันนึงไหม <laughs> โอ้โห อันนี้1 trillion แล้วครับ เอาเลยดีไหม <laughs> คิดหนักเลยทีนี้ เราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เราอยู่ระดับ Eternal One นะครับ อ่ะ อยู่ระดับนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้เราจะต้อง ก่อนที่เราจะได้ไปสู้เราก็ต้อง train ก่อนสินะ ได้ทีนึงแค่3 billion โอเค ผมลืม เราต้อง equip base แล้วก็ unequip ตัวนี้ แล้วก็ใส่เจ้าตัวไหนนะ ตัว best friend นี่เข้าไปนะครับ ไอตัวนี้ด้วย <laughs> เอาออกไป ตัวมันแค่ตัว exclusive เอง มันไม่ใช่ตัวที่มี enchant ที่ดีนะครับ อ่ะ มาโอ้50 billion แล้ว โอเค เยี่ยมมาก เรามีพลังเป็น billion แล้ว โอเค1 trillion แล้ว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างนอก เราซูมออกไปเห็นได้นะครับ ตรงนั้นไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ก็เกมนี้ก็ไม่เห็นมีอัปเดตเลยนะครับ <laughs> อัปเดตไปไหนเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับ งั้นก็ผมว่าผมไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเกมมันอัปเดตกระทันหันหรือว่าเกมเนี่ยพรุ่งนี้มันอัปเดตขึ้นมาผมค่อยมาอัดอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้วันเสาร์นะ ฉะนั้นคลิปนี้น่าจะได้ลงวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งถ้าวันอาทิตย์หรือว่ากลางดึกคืนนี้มีการอัปเดตผมค่อยมาถ่ายวันอาทิตย์แล้วลงวันจันทร์ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。